สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ ในช่วงนี้ก็เช่นเคยนะครับฝนก็ตกทุกวันเลย นะครับแอดก็ยังไม่ค่อยหายดีนะ เสียงยังแหบอยู่นะครับ ก็ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับเพื่อน FC ทุกท่านนะครับ ที่ยังร่วมบุญกฐินนะครับเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ยังไงแอดก็จะวางเลขบัญชีไว้ข้างล่างอีกทีเนาะช่องความคิดเห็นนะครับ ก็ท่านใดที่ อยาก เล่นรายวันก็เข้ากลุ่มนะครับท่านใดไม่ได้เล่นก็ไม่ต้องเข้าไปนะครับเนาะ ก็ วันนี้มาตามเจ๊แวนะครับเนาะหลังจากแหมเงียบหายไปนานเนาะ ตั้งแต่ไป หลักกิโลนี่เจ๊แวเงียบไปเลยเนาะ นี่เนาะ77งวดที่แล้วนะ แหมลาวพัฒนาก็มา3ตัวเลยเนาะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับเจ๊แวได้ตัวไหน สวัสดีครับเจ๊แว
สวัสดีค่ะ
โอ้โหหายหน้าหายตาเลยนะ
ใช่
เงียบหายเลยเนาะตั้งแต่นู้นน่ะ
เงียบเลย
ทุกวัน
นานแล้วเนาะ
เจ้าที่งอนหรือเปล่า
ก็น่าจะเป็นประมาณนั้นแหละเนาะ
เนาะ
ใช่
ช่วงนั้นเจ้าที่แหมมาอย่างแม่นเลยเนาะ แม้แต่ได้ข่าวทูบก็ แหมทูบก็เข้าเนาะลาวพัฒนาเหรอ
เข้ามา เข้ามาเรื่อยๆใช่
โอ้ทูบแม่นเหมือนกันนะ
จ้ะ
ไม่ธรรมดา
เข้าทั้งอะไรนะ39แล้วก็18จุดวันพระได้
โอ้
เข้าทั้งติดกันเลยทั้งอะไรนะวันอะไรนะวันพุธกับวันศุกร์ไหม39กับ18ติดกันเลยเลขธูปสองธูปอะ
แล้ววันนี้จุดยัง
ยัง
อ๋อยังอ๋อยังไม่ถึงวันพระเนาะ
ใช่ต้องจุดเฉพาะวันพระ
อ๋อ
จ้ะ
แล้วไอ้เลขรถแหมก็เข้า3ตัวใช่ไหม
ใช่ตอนนั้นเราออก774
โอ้
แล้วก็เจก็นึกว่ามันจะมาไทยน่าจะ74เนาะแต่มันมาออกไอ้77อีกก็เลขมอไซค์เหมือนกัน
โอ้ เนาะ
จ้ะ
โอ้โหถือว่าเข้าดีเนาะ
จ้ะ
แล้วยังไงครับความฝันวันนี้มีประเด็นอะไรไหม
งวดนี้เจ๊ฝันว่าประมาณใกล้จะสว่าง ตัวเจเองนะว่าไปวัดในความฝันนะคือเจไปวัด แล้วจะมีเสียงคนที่เขาประกาศไมค์นะเขาจับเขาก็ประกาศบอกว่า ให้มาเข้าแถวเลยนะรีบมาเข้าแถวประมาณว่าเขาให้ไปเอาอะไรสักอย่างเขาจะให้ของอะไรประมาณแหละนะ อยู่ที่วัดพอดี เจก็บอกไอ้ข้างๆอ่ะเพื่อนที่ไปด้วยกันเนาะหลายคนก็บอกว่าไปแล้วรีบไปเข้าแถวเดี๋ยวจะได้ก่อนเขาว่างี้รีบแล้วมันมีน้องผู้ชายเนาะ น้องคนนี้ เขาอยู่หมู่บ้านอื่นนะ แต่เขามาที่วัดบ้านเราอ่ะบ้านเจอ่ะ เจมองว่าอ่ะน้องคนนี้เขาอยู่หมู่บ้านอื่นแล้วทำไมเขามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนาะ เจก็บอกว่าป้าป้าเลยรีบไปเข้าแถวเขาตะโกนบอกเจเลยว่า <laughs> เขาบอกเลข
อ๋อเหรอ
<laughs> เขาบอกเลขเจเลย
เอาแล้วไอ้แล้วที่เขาให้ไปต่อแถวเอานี่ไปเอาอะไร ยังใช่ไหม
ยังไม่ทันได้ไปแต่น้องคนนี้เขาบอกเลขเจ๊ก่อน
อ๋อ
ก็เลยสะดุ้งตื่นเลยตกใจ
อืม
เขาบอกเลยแล้วปกติแต่ก่อนเจ๊เคยฝันว่าเขาตะโกนบอกเนาะ
เออ กระซิบมั่งอะไรมั่งเนาะ
ไม่เคยกระซิบไม่เคยได้เห็นตัวเนาะได้ยินแต่เสียงแต่ก่อนที่ฝันเนาะแต่รอบนี้เห็นตัวเลย
อืม อืม
เป็นเลยเป็นน้องผู้ชายอ่ะคนนี้
อ๋อ อ๋อ
เขาบอกเจ๊เลยว่า50เขาบอก2ตัวเนาะ
อ๋อ
เจ๊ก็คิดว่าน้องคนนี้เขาชื่อนุ นุก็1เจ๊น่าว่าจะ150ไหม3ตัว
เออ อ๋อแต่ก็ปกติก็ไม่เคยเจอใช่ไหมคนนี้
ก็ลอง ไม่เคยเจอ
เออ
แต่ดันเขามาอยู่ในวัดเดียวกับเจได้ยังไงเอ้ามองไปอ่ะน้องคนนี้แกชื่อนุเนาะอ่ะเจว่าน่านุน่าจะ1ไหม
เออเออ อืม อืม อืม
แล้วเขาบอกเจว่า50เขาตะโกนใส่เจอย่างเงี้ย
อืม
เพื่อเพื่อน FC ลองไปตีดูนะคะเพื่อเป็นแนวทางเนาะ
อืม เออ ครับ
เพราะเจก็ไม่ได้ลงนานนาน
<laughs> เนาะ อ๋อแต่รอบนี้เป็นคนมาบอกเนาะ
เพื่อ ใช่เพื่อจะให้โชคอะไรประมาณนั้นเนาะ
อืม เนาะ
จ้ะ
ปกติก็จะเป็นเจ้าที่เนาะ
ใช่เจ้าที่
มากระซิบมาตะโกนบ้าง
จ้ะ
ก็แค่นี้เนาะเจ๊แบ
จ้ะแค่นี้จ้ะ
เนาะก็ อ่ะ ก็ประเด็นก็คือว่าแหมมีคนมาบอก
จ้ะ
เนาะก่อนจะไปรับ
เป็นน้องผู้ชาย
ก็ถือว่าบอกเลขนั่นแหละเนาะ
จ้ะ
ละ แต่เขาพูดแบบธรรมดาเลยใช่ไหม
เขาบอกเลยว่า2ตัวเลย50ดังมากเลยจนเจ๊ตกใจสะดุ้งตื่นเลยว่า
อ๋อ แต่เลขนี้ก็ยังไม่ออกอะไรเนาะ
ยั งจ้ะ
อ๋อ
ลองดูเนาะเพื่อน FC เผื่อวันนี้เนาะเพื่อนบ้านเนาะน้าแอดเนาะ
เออเออ เออ
ลองดูค่ะ
ก็น่าจะไปรัฐบาลเนี่ยแหละเนาะ
อืม
เอาละครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณเจ๊แวร์นะครับที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญนะครับให้กับเพื่อน FC นะฮะที่ช่วงนี้ก็ร่วมบุญกฐินสร้างโบสถ์นะครับสมทบสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ ยังไงเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกับที่ไหนอย่างไร วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับเดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับเจ๊แวร์หลังจากที่ไม่ได้ฝันนานเลย
ใช
เนาะ
่
รอบนี้มาฝันมีคนมาบอกแล้วมาดูกันว่า เลขจะออกตามที่เขาบอกในฝันหรือเปล่า
จ้ะ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณเจ๊แวร์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ